สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 วันนี้ก็จะไปโรงเรียนตามปกตินะครับ วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตามปกตินะครับ แล้วก็ไปซื้ออาหารนะครับ เพื่อที่จะมากินในเป็นอาหารเช้านะครับ ก็ได้กินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นปิ้งหมูนะครับ วันนี้ก็จะมีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ วันนี้ก็ใส่เป็นชุดพละนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เสื้อสีเขียวกางเกงสีดำแล้วก็รองเท้าสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นชุดกีฬาแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีเรียนพละนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอรถเพื่อที่จะให้รถมารับนะครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ก็จะถ่ายแบบนี้ทุกๆวันนะครับ เพื่อทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนที่โรงเรียนก็จะมีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ คาบแรกก็จะเป็นสุขศึกษานะครับ สุขศึกษานี้จะเรียนอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงโรงเรียนนะครับ คาบ 2 ก็จะเป็นวิชาพละนะครับ ก็จะเป็นทดสอบสมรรถภาพนะครับ ครูก็ได้บอกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็คาบ 3 ก็เป็นคณิตนะครับ แล้วก็ค่อยพักเที่ยงแล้วก็เรียนในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนช่วงบ่ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะมาเล่าในตอนเย็นให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อากาศหนาวอยู่นะครับ วันนี้ก็เอาเสื้อกันหนาวไปด้วยนะครับ เสื้อกันหนาวก็อยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ บาย